สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัย เราจะทำยังไงถึงจะปลอดภัยนะคะ อันนี้คุณครูเสียบปลั๊กยังครูเสียบปลั๊กแล้วนะแล้วเสร็จแล้ว อันนี้ครูเปิดหรือยัง ถ้าเปิดมันจะมีไฟขึ้นใช่ไหมคะ แสดงว่าอันนี้คุณครูยังไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ กระทะยังไม่ร้อน แต่ถ้าสมมุติคุณนุ๊กเปิดไฟขึ้นมาเห็นไหมมีไฟสีแดงขึ้นแสดงว่ากระทะทำไม กระทะจะร้อนแล้วแต่เดี๋ยวตรงนี้ปิดไว้ก่อน และถ้าสมมุติมือเราเปียกเราจับได้ไหม จับไม่ได้ และถ้ามือเราเปียกเราเสียบปลั๊กได้ไหม
มันจะช็อต
มันจะช็อตจับไม่ได้นะคะ ถ้ามือเราเปียก ถ้าสมมุติเราไปเปียกน้ำมา เราต้องเช็ดมือของเราให้แห้งก่อนให้แห้งก่อน แล้ววันนี้เราจะมาเรียนการใช้กระทะไฟฟ้าอย่างปลอดภัย โดยวิธีการเจียวไข่นะคะดูอุปกรณ์ในการเจียวไข่นะคะหนึ่งอันนี้อะไรเอ่ย น้ำมันพืช สอง น้ำอะไร น้ำอะไร น้ำปลา น้ำปลา สามตัวนี้คืออะไรมีใครรู้จักไหมคะ อะไรคะพี่เกียร์ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสของเราจะมีสองตัวนะคะ มีฝาเขียวกับฝาเหลืองนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกใช้ เสร็จแล้ว อันนี้คือ ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ที่เราจะใช้วันนี้ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ออกมาเจียวไข่ด้วยตัวเองนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูก่อนนะ อันนี้ คือ หมูบดหมูบดนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำนะคะ เราจะต้องเทน้ำมันใส่กระทะนะคะ เทโดยไม่ต้องเยอะมากนะคะ เทพอประมาณนะคะ เสร็จแล้ว เทน้ำมันเสร็จแล้วคุณครูจะตีไข่นะคะตอกไข่ใส่ชามตอกไข่ใส่ชามนะคะหนึ่งฟอง เสร็จแล้วคุณครูก็จะเติมน้ำปลา สองหยอดนะคะหนึ่งสอง คุณครูจะใส่ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งสองนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะแล้วมันจะ เค็มถูกต้องค่ะพี่เฟิร์ส เสร็จแล้วคุณครูมีหมูบดนะคะ ถ้านักเรียนอยากใช้หมูบดให้นักเรียนนะคะตักนะคะหนึ่งช้อนนะคะ ใส่เข้าไปสองช้อน เสร็จแล้วทีนี้ คุณครูก็จะมาทำการ อะไรเปิดใช่ไหมคะเปิดอะไรสวิตช์ใช่ไหมคะทำความร้อนให้เครื่องมันร้อนใช่ไหมมาดูนะ มันจะมีหมุนพอนี่เห็นไหมคะไฟขึ้นแดงแล้ว เสร็จแล้วหมุนมาที่ เพิ่มความร้อนเข้าไปอันนี้เราก็รอให้กระทะร้อนใช่ไหมคะ ระหว่างที่เรารอกระทะร้อนเราทำอะไรเมื่อกี้คุณครูตอกไข่ใส่ชามใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ตีไข่ที่เราตอกเมื่อกี้นี้ ให้เป็นยังไงให้ทุกอย่างมันรวมกันใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วทีนี้เรารอนะคะ ระหว่างที่เรารอ ทดสอบว่ากระทะร้อนไม่ร้อน เราเอามืออัง เอามืออังนะคะ ถ้ามันร้อนมันจะมีไอร้อนขึ้นมาปะทะกับมือเรา เราจะรู้สึกว่ามันอุ่นและมันร้อน ใช่ไหมคะ หรือสังเกตอีกแบบหนึ่ง พี่เฟิร์สออกพี่เฟิร์สเดินมาตรงนี้ลูก เดินมาหาคุณครู พี่เกียร์รอก่อน มาดู ถ้าอีกแบบหนึ่งถ้าเราไม่เอามืออังอย่างนี้ เห็นไหมคะ น้ำมันมันจะเดือดใช่ไหมบอกเพื่อนที่มันเป็นยังไง มันมีเป็นอะไร มันเป็นจุดน้ำน้ำใช่ไหมคะ มันเป็นพายน้ำขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พี่มีน พี่มีนมาดู พี่มีนมาดู เห็นไหมเนี่ย ถ้ากระทะมันกำลังจะร้อน เห็นป่ะ เห็นแบบนี้ นี่กระทะมันกำลังจะร้อน เห็นไหม นี่ เราได้กลิ่นไอน้ำมันแล้ว ทีนี้คุณครูจะเทนะคะ
คุณครูจะเทน้ำมัน คุณครูจะเทไข่นะคะ นักเรียนออกมาดู เดินออกมาดูค่ะ มาเร็ว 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 นี่ เห็นไหม เดินออกมาค่ะ มา นี่เห็นไหมนี่ครูเอาเทลงไปแล้ว ทีนี้รอมันเหลือง มันเหลืองหรือยัง ยังไม่เหลือง รออีกสักพักหนึ่งมาเดินมาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆเร็ว มารอให้มันเหลืองใช่ไหมคะ พอมันเหลืองเสร็จแล้วมันเหลืองยังพี่เฟิร์ส เหลืองยัง เหลืองแล้ว ทีนี้เราจะกลับด้านนะคะ นี่ กลับด้านรออีกฝั่งหนึ่งให้มันเป็นสีเหลืองเหมือนกัน เสร็จแล้ว ก็แสดงว่าไข่สุกหรือยัง ไข่สุกยังพี่มิน ถ้าไข่สองฝั่งสีเหลืองเท่ากันสุกหรือยัง สุกแล้วพี่เฟิร์สไข่สุกหรือยัง สุกแล้ว ถ้าไข่สุกแล้วเราทำยังไงต่อคะ ปิดกระทะใช่ไหม ปิดกระทะให้อยู่ปุ่มสีแดงดับไป เสร็จแล้ว เราก็ตักไข่นะคะ ใส่จาน ตักไข่ใส่จาน เป็นอันเสร็จใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนลงมือทำเองนะคะ โดยปฏิบัติตามที่คุณครูบอกตั้งแต่ตอกไข่จนถึงเจียวไข่นะคะ มา เชิญนั่งค่ะ ใครอยากทำคนแรก
ลูก พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สทำไง หยิบไข่ใช่ไหมลูก ตอกไข่ เก่งมาก อันนี้คุณครูจะไม่บอกพี่เฟิร์ส แต่ให้พี่เฟิร์สทำ ใครว่าพี่เฟิร์สทำได้ไหมคะ พี่เฟิร์สทำได้ ไม่กินหมูเหรอ พี่เฟิร์สไม่กินหมู พี่เฟิร์สไม่เอาหมู
เย้
ตะแคงค่ะถ้วยก็ได้ลูก จับช้อนแบบไหน จับช้อนแบบนี้ โอเค ส่วนผสมเข้ากันหรือยังคะ เข้ากันหรือยังพี่เฟิร์ส เข้ากันแล้ว เราต่อไปทำอะไรคะ เปิดกระทะใช่ไหม เปิดฝั่งไหน ต้องหมุนเกาเข้ามาหาตัวเรา เดี๋ยวครูเอาเศษไข่ออกให้ก่อนนะ ไข่ไหม้ พี่เฟิร์สลองดูสิคะกระทะร้อนหรือยัง ร้อนยัง ร้อนแล้วทำยังไงต่อ ถ้าร้อนแล้วพี่เฟิร์สทำไงต่อ เอาส้อมออกใช่ไหมวางไว้ มาดู มาใกล้ๆ ทีนี้ มาดูสิคะไข่เราสุกยัง แต่ดูสิคะข้างล่างเหลืองยัง เหลืองยัง ยัง รออีกแป๊บนึงใช่ไหมลูก พลิกดูอีกสิ เหลืองยัง เหลืองยัง เหลืองแล้ว พลิกไข่ ช้อนไข่ออก ช้อนให้เต็มทัพพี ช้อนให้เต็มตะหลิว เราดันเข้าไปอย่างนี้ กลับ นี่เรากลับไข่ <laughs> นี่ ได้ยัง แล้วรอแป๊บนึงใช่ไหมคะ เราก็แง้มดูเหมือนเดิมว่าข้างหลังเหลืองหรือยัง ดูสิคะเหลืองยัง เหลืองยัง มันไม่ได้กระเด็นลูก มันเสียงป๊อแป๊ะ เหลืองยังเนี่ย โอ้ มันเหลืองยัง มันเหลืองแล้วทำไง ปิด ปิดฝั่งไหน ปิดให้สุด ยังไม่สุด ต้องลงไปอีก เพราะไฟแดงมันยังขึ้น ทีนี้เรามาตัก พี่เฟิร์ส เอาออก ตะแคง ตะแคงเอาน้ำมันออกก่อน ครบหมดทุกคนหรือยังคะ ครบหมดแล้ว เป็นยังไงคะ การเจียวไข่วันนี้ นักเรียนทำได้ไหม แล้วเราสามารถเอากลับไปทำที่บ้านได้ไหมคะ สามารถทำได้ โดยปลอดภัยในการใช้กระทะ ถ้าสมมุติถ้าเราเนี่ยกระทะร้อนเนี่ย ถ้าเราไม่ระวังเป็นยังไงคะ มือพองไหม มือพอง เพราะว่ากระทะมันร้อน แต่วันนี้เราทำได้ใช่ไหมคะ ทำได้อย่างปลอดภัย วันนี้ของใคร ไข่ของใครสวยที่สุด ไข่ของใครสวยที่สุด สวยทุกคนเลย ของเกียงก็สวย ของพี่มีนก็สวย ของพี่เฟิร์สก็สวย พี่เฟิร์สธนะก็สวย ของน้ำใสก็สวย ของใบตองก็สวย สวยหมดทุกคนเลย ชอบไหมคะ ชอบ ถ้าครั้งต่อไป ก็จะให้นักเรียนทำเอง ซีตองรอเพื่อนก่อนค่ะ วันนี้เป็นไง สนุกไหมคะ สนุก ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบ และสามารถกลับไปทำที่บ้านได้ไหม
ได้
กลับไปทำที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าจะทำต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองใช่ไหมคะ เราต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่า เราอยากกินไข่เจียวที่เราจะทำเอง เพราะว่าแต่ละบ้านของเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ กระทะไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์สำรองสำหรับการใช้ในครัว เพราะว่าสมมุติเกิดแก๊สหมดกะทันหัน เราก็หันกลับมาใช้กระทะไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์สำรองได้ และเราก็รู้วิธีการใช้ที่ปลอดภัยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ